ครับโอมะละกึกเกยอย่างนี้ครับ โอมะละกึกเกยมะละกึกเกยมะละกึกเกยเพียงโอมะละกึกเกยมะละกึกเกยมะละกึกเกยเพียงโอมเพียงแล้วก็วางซ้อนกัน อ่าวางซ้อนกันวางซ้อนกัน วางเลยครับวางซ้อนกันเลยนะครับ อ่า อ่ะใครที่ เอามือวางคนที่สามนับจากด้านบนลงมาให้ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นครับใครวางจากด้านบนลงมานะครับ อ่ายืนขึ้นยืนขึ้นนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงไก่ย่างถูกเผานะครับอ่าไก่ย่างถูกเผานะครับอ่าร้องพร้อมกันด้วยนะครับร้องพร้อมกันนะครับนะฮะ อ่าให้เต้นให้มันนะครับ สามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอเคนั่งลงนั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ อีกรอบนะครับ ชูมือขวาขึ้นโอมะละกึกเกยมะละกึกเกยมะละกึกเกยเพียงโอมะละกึกเกยมะละกึกเกยมะละกึกเกยเพียงโอมเพียง วางลงครับ วางลงเลยนะครับ ทีนี้ ให้คนที่สามนับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ คนยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย อ่า คนที่สามนับจากข้างล่างขึ้นข้างบนใครเอ่ย ใครเอ่ยโอเคนะครับอ่ะ ไก่ย่างนะครับไก่ย่าง สามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอเคนั่งลงรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว ชูมือขวาขึ้นโอมาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเกเพียงโอมาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเกเพียงโอ เพียง ทีนี้เอาสองคน เอาสองคนนะครับ เอาสองคน ใครวางล่างสุดกับบนสุดยืนขึ้น ล่างสุดกับบนสุดลุกขึ้น อ่านะครับ อ่ะ นะครับ ท่านคือผู้โชคดีนะครับ ที่ไม่ได้เต้นครับแต่คนที่นั่งเป็นคนเต้นครับ สลับกันครับเอาทั้งหมดลุก อ่า ใครที่ อ่าลุกเลยครับลุกเลยครับแต่คนที่โชคดีนั่งลงนะครับใครที่ นะฮะอ่ะไก่ย่างพร้อมกันสามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะทั้งหมดนั่งลงนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะมีเกมทดสอบนะครับ ในการทำงานเป็นทีมนะครับ ไหนๆพวกเราก็มากันแล้วครับเราต้อง ฝึกในเรื่องของการวางแผนนะครับ วางแผนนะครับวางแผนรวมถึงนะฮะ สร้างความสามัคคีนะครับในหมู่คณะด้วยนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราพูดนะครับตัวอย่างนะครับ ปลาโลมากระโดดน้ำจ๋อมนะครับ ปลาโลมากระโดดน้ำจ๋อมนะครับ ให้พูดทีละคนนะครับนั่งเป็นวงกลมครับนั่งเป็นวงกลมอ่านะครับ อ่าตัวอย่างดูกลุ่มนี้นะครับดูกลุ่มนี้นะครับถือว่าคนนี้พูดคนแรกปลาโลมากระโดดน้ำจ๋อม อันนี้คือหนึ่งรอบนะครับ รอบต่อไปรอบที่สองปลาโลมาปลาโลมากระโดดน้ำกระโดดน้ำจ๋อมจ๋อมอันนี้คือรอบที่สองนะครับต่อไปรอบที่สามปลาโลมาปลาโลมาปลาโลมากระโดดน้ำกระโดดน้ำกระโดดน้ำจ๋อมจ๋อมจ๋อมนี่คือรอบที่สามรอบต่อไปครับถึงใครเมื่อกี้ อ่าต่อไปก็ปลาโลมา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 กระโดดน้ำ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 จ๋อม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 นี่คือรอบที่สี่นะครับ ให้ทุกคนพูดให้ได้ทั้งหมดห้ารอบนะครับอ่าห้ารอบใครพูดได้รอบน้อยสุดนะครับพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวเราจะมีการบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ห้องน้ำของเรานะครับ ดูแลห้องน้ำรวมถึงดูแลพื้นที่นะครับเป็นการฝึกเรื่องของจิตอาสานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้ น้อยรอบมากที่สุดครับคนนั้นถือว่าเดี๋ยวจะมาร่วมบำเพ็ญประโยชน์กันนะครับพรุ่งนี้เช้าตอนเช้านะครับโดยเฉพาะนี่อาคารของเรานี่นะครับมีเศษขยะเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมีไม้กวาดให้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ซ้อมนะครับ ยี่สิบนาทีนะครับให้ซ้อมให้ซ้อมครับให้ซ้อม